หนูไม่ได้ขึ้นฉากไหนมื้อนี้
เป็นหยัง
แม่ต้องเพิ่มเพลงให้หนูเด้
เพลงหยัง
แม่ แม่ต้องเพิ่มเพลงให้หนูเด้แม่ แม่ห่างหลังแม่ห่างหลังก็บ่ให้ปล่อยบ่ให้เอาออกแม่ห่าง
เพลงหยัง เพลงหยังพ่อพ่อแหวออก
ร้อย
ลอยบอกก็ได้เดี๋ยวใส่ให้แม่ห้างน้อยแล้วก็ลอย มาต้องล่าง
กดหยุดแม่ห่างร้อย
<laughs> โอเคไปลงไปแล้วแม่เพิ่มให้
คุณบอกว่าจะอาบน้ำได้เลย
ฮะ
ค่ะแม่
ยังก่อ
นี่ละจ้ะถ้าจะอาบน้ำได้หนิมันวะ
ไว้เขาอาบละหญิง
โอ้ยพ่อหาไก่เขามาอาบน้ำดอกเออ
ไป ไปสิมาบักไก่คนมาอาบน้ำมาได้ค่ะไปแล้ว มีคนมาปวดไรค่ะ โอเคเดี๋ยวแม่เพิ่มให้เป็นเมเล่เลย เมเล่อินดี้เลย ไม่เล่ตัวตอนไหน แต่เป็นเมเล่อินเพลงอินดี้ไปเลยเดี๋ยวแม่เพิ่มให้ค่ะ คอนเสิร์ตไงแต่แม่เพิ่มเป็นเมเล่อินดี้ให้โอเคไปลาไปแต่งตัวไปลูกถ้าว่าเฮาบอาบน้ำก็อยังมาไก่เฮาหลาย ไปแล้ว ส่งมานะให้หน่อยนะส่งทางแอร์